สวัสดีครับทุกคนมีริก็ต้องมีแป้งในช่อง Riz Pankk The Journey นะครับ วันนี้ก็เป็นปุ๊ปปั๊ปทริป อี พี สอง นะครับผมวันนี้นะคะเป็นวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ และก็เป็นเวลาเกือบจะสามทุ่มแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้เราไม่ได้มีการ plan อะไรล่วงหน้าเลย เพิ่งจะคุยกันเมื่อ ห้า นาทีก่อนนี้ว่าเราจะไปเที่ยวนครนายกกันครับผม และเราก็จะไปเที่ยวโรงแรมซึ่งมีสระว่ายน้ำแล้วก็จะไปถ่ายรูปชุดว่ายน้ำให้กับคุณแป้งนะครับผม และรอไปดูกันว่าทริปนี้จะเป็นอย่างไรเป็นปุ๊บปั๊บทริปไม่มีการวางแผนล่วงหน้า เราจะไปเจออะไรจะไปกินของอร่อยอะไรกันบ้าง ไปเที่ยวที่ไหนบ้าง รอติดตามชมกันเลยนะครับ ก่อนอื่นผมกับแป้งขอไปจัดกระเป๋าก่อน let's go ตอนนี้นะครับเราก็จัดกระเป๋าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมจะออกเดินทางไปจังหวัดนครนายกนะครับในคืนนี้ ซึ่งตอนนี้เป็นเวลากี่โมงครับคุณแป้งครับเอาให้โชว์ให้กล้องดูด้วยดิโชว์กล้องนี้เอาโชว์กล้อง
สามทุ่มสิบสองนะคะ
สามทุ่มสิบสองไปนครนายกตอนสามทุ่มคิดดูคนมันต้องติงตองขนาดไหนคิดดูแล้วกันนะฮะเดี๋ยวเราจะรีบเดินทางไปถึงโรงแรมกันนะครับงั้นไม่รีรอครับไปกันเลย ตอนนี้เราเดินทางมาถึงที่พักแล้วนะครับ เป็นโรงแรมที่ชื่อว่าสิริรีโซเทลนครนายกนะครับ ผมบอกเลยว่าโรงแรมเนี้ยห้องกว้างสะอาดใหม่ ไม่น่ากลัวนะครับดูฮะนี่ผมให้ถ่ายให้ดู คือดูดีมากๆ เหมือนกับว่าเจ้าของเขาเหมือนกับเป็นสถาปนิกหรือเป็นแบบบริษัทก่อสร้างที่เขาแบบเลือกวัสดุในการทำโรงแรมได้ดีมาก แล้วก็ดีไซน์ดีมากครับเป็นพิกัดโรงแรมที่ผมว่าผมเคยมาพักกับพ่อแม่ครั้งหนึ่งนะ แล้วก็ประทับใจมากจนแบบว่าต้องพาคุณแป้งไหนคุณแป้งพาคุณแป้งมาเที่ยวด้วย ดูห้องน้ำให้ดูห้องน้ำห้องน้ำตกแต่งอย่างแบบเป็นลายหินอ่อนอะดูฮะ คือค่อนข้างดีเลยนะครับ สะอาดไม่น่ากลัว แนะนำให้มาลองกันได้นะครับ ใครมาเที่ยวนครนายกโรงแรมสิริรีโซเทลครับ วันนี้ผมกับแป้งต้องขอตัวไปพักผ่อนกันก่อนนะครับ แล้วพรุ่งนี้เราจะไปเที่ยวไหนรอติดตามนะครับ Good night ครับทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีตอนเช้าครับ ตอนนี้นะครับเป็นเวลาประมาณเกือบเก้าโมงนะครับ ผมก็เพิ่งตื่นเมื่อกี้นี่แหละ แต่ว่าเรามีภารกิจตอนเช้านะครับ คือเราจะต้องไปซื้อชีสเค้กร้านหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นชีสเค้กร้านเดังเจ้าอร่อยของเมืองนครนายกเลย อาจจะเรียกได้ว่าเป็นร้านลับก็ได้นะครับ ซึ่งผมเนี่ยตั้งใจที่ว่าถ้าพาแป้งมาเที่ยวนครนายกเนี่ยจะต้องซื้อให้แป้งกินอย่างแน่นอนนะครับ ซึ่งก็คือร้านชีสเค้กคุณใหญ่ครับเขาเปิดตั้งแต่เช้านะแล้วก็ปิดประมาณเที่ยงบางทีของหมดไม่ได้กินนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องโทรไปจองหรือว่าถ้าโทรแล้วไม่ติดเนี่ยต้องลอง walk in เข้าไปที่ร้านนะครับ ซึ่งผมลองโทรไปแล้ววันนี้เขาไม่รับสาย ไม่รู้ว่าเปิดหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ก็จะลอง walk in ดูนะครับว่าจะเปิดหรือเปล่า ถ้าเปิดเราก็จะได้ชิมเค้กคุณใหญ่กันนะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่าเป็นเค้กที่ไม่ควรพลาดถ้าคุณมาเที่ยวนครนายกนะครับ เราไปชมที่ร้านกันเลยครับ นี่ครับร้านชีสเค้กคุณใหญ่ครับ ไม่รู้เปิดหรือเปล่า ลองดูก่อนนะฮะเขาเขียนว่ารับเงินสดกับกดกิ่งเรียกนะครับกดดู น่าจะเปิดนะครับ มามาเปิดครับ เปิดครับ เดี๋ยวผมขอซื้อเค้กก่อนนะครับ นี่ครับเราได้ชีสเค้กคุณใหญ่มาแล้วนะครับ เป็นชีสเค้กที่แบบในตำนานจริงๆ ผมต้องบอกเลยว่าใครมานครนายกนะครับ แล้วชอบทานขนมเค้กนะครับ และชอบชีสเค้กเนี่ยพลาดไม่ได้นะครับ ต้องมาลองเดี๋ยวเอาไปให้คุณแป้งชิมกัน เย้ นี่ครับ location ที่เราจะถ่ายรูปชุดว่ายน้ำให้คุณแป้งวันนี้ครับ เป็นไง สวยไหม น้ำใสสะอาดสีฟ้าเชียสวยจริงๆ รอชมภาพสวยๆกันนะครับ ตอนนี้เราก็ถ่ายรูปกันเสร็จแล้วนะครับ นี่สระว่ายน้ำเป็นไง สวยไหม แล้วก็ชมรูปกันนะครับ ต่อไปนี้เราจะชิมเค้กนะครับผมแล้วก็จะไปทานอาหารร้านหนึ่งนะครับผมซึ่งเป็นร้านอาหารที่ผมเคยมากับครอบครัว ตอนมาเที่ยวนครนายกนะฮะแล้วก็เป็นอาหารที่อร่อยมาก เมนูเด็ดคือปลาคังนะครับ ซึ่งร้านนี้ชื่อว่าครัวลุงกั้งปลาคังนะครับ เมนูที่อร่อยของเขาก็คือพวกต้มยำปลาคังผัดฉ่าปลาคังนะ ผมอยากพาแป้งมาชิมหลายครั้งแล้วนะครับ แต่ว่าไม่มีโอกาสได้มานครนายกมาคราวนี้จะพลาดได้อย่างไร เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านครับ ก่อนอื่นครับ ก่อนจะไปกินครัวลุงกั้งปลาคัง เราจะมารีวิวเค้กคุณใหญ่ที่เราได้มาเมื่อเช้านี้ก่อนนะครับ ซึ่งก็จะให้คุณแป้งเป็นคนชิมนะครับไหนคุณแป้งแกะรีวิวหน่อยสิ เปิดกล่อง เปิดกล่อง เค้กกล่องนี้นะครับ ราคานะครับไม่ถูกนะ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับ
โอ้ยน่ากิน
ดู ถ่ายนะดูนะโอ้นี่ครับ คือความจริงมันเป็นคล้ายกับขนมไข่เนาะหรือขนมแบบขนมไข่ไต้หวัน แต่ว่ามีการทาเนยแล้วก็มีโรยชีสข้างบนนะเขาเรียกว่าว่าชีสเค้กคุณใหญ่ ให้คุณแป้งชิมดูครับว่าจะอร่อยหรือเปล่าอ่ะเลือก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 หยิบปุ๊บมาชิมครับชิม
นุ่มมากอ่ะ
<laughs> คุณแป้งบอกว่านุ่มมากนะครับ
หอมหอม
หอมชีสไหมครับ
อร่อยคือมันนุ่มๆเบาๆอร่อย
เขาเอาทั้งคำเลย
<laughs>
อร่อยใช่ไหมครับอ่านี่แหละคือเป็นเค้กที่แม่ผมชอบมากนะครับ แล้วก็มาทุกครั้ง ถ้าร้านเขาไม่ปิดก็จะซื้อทุกครั้งนะครับ เดี๋ยวผมขอชิมบ้าง เดี๋ยวผมจะชิมบ้างนะครับ เค้กคุณใหญ่ ดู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  beauty blogger สักหน่อยฮะมาอ่า อื้อหือนุ่มเฮี้ยๆจริงๆนะ นุ่มเฮี้ยๆแล้วหอมหอมชีสหอมเนย
เอี้ยเอี้ยเหรอ
อื้อหือ คุณภาพเข้มข้นมากไปลุยข้าวครับผม สรุปนะฮะ ไปถึงร้านครัวลุงกั้งปลาคังแล้ว คิวเต็มต้องรอคิวก่อนนะ ประมาณเกือบ สอง ชั่วโมงนะครับ ก็จองคิวไปแล้ว เดี๋ยวประมาณช่วงบ่ายๆถึงจะได้กินนะครับ ตอนนี้ก็เลยมาสิงที่คาเฟ่อเมซอนมากินกาแฟก่อนนะ เดี๋ยวไว้ถ้าได้คิวแล้วจะพาไปชมอาหารครับผม เรามาถึงร้านครัวลุงกั้งปลาคังแล้วครับ คนเยอะมากๆ รถเต็มไปหมดเลยให้ดู โอ้โห เต็มสองข้างทาง เรารอคิวมาเกือบ สอง ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้จะได้กินแล้ว ร้านเขาเขียนว่าไม่แน่จริงไม่อยู่ในซอยนี่ของจริงคนยังเยอะร้านลับแต่ว่าไม่ลับนะฮะคนรู้จักเยอะมากดังมากคนเต็มร้าน เดี๋ยวเราไปรอดูอาหารที่ผมจะสั่งกันครับ เมนูแนะนำร้านเขานะครับ นี่เลย นี่คือเมนูร้านลุงกั้งปลาคังนะครับ หน้าแรกเมนูแนะนำ ต้มยำแกงป่าต้มจืด ผัดฉ่ากระทะร้อนฉู่ฉี่ของทอดนะครับ ผัดเผ็ดคั่วกลิ้ง เมนูผัดต่างๆนะครับ ผัดกะเพราคั่วกะเพรา ผัดผักไข่เจียว พล่าลาบนะครับส้มตำก็มี ข้าวผัดอาหารจานเดียวนะครับแล้วก็เครื่องดื่มนะครับผมประมาณนี้เลยนะถ้าใครอยากดูหน้าไหนก็ลองพอสดูได้นะครับ นี่คือรายการเมนูที่เราสั่งครับผัดฉ่าปลาคังปลาเนื้ออ่อนทอดกระเทียมต้มยำทะเลน้ำข้นแล้วก็ข้าวเปล่าหนึ่งจานครับอาหารมาเสิร์ฟนะครับอย่างแรกครับผมก็คือต้มยำทะเลน้ำข้นครับโอ้โหไฟเดือดๆไฟเดือดๆน่ากินไหมหอมหอมกลิ่นหอมมากอย่างที่สองมาแล้วครับปลาเนื้ออ่อนทอดกระเทียมหมูให้เยอะมากจานใหญ่มากสองร้อยยี่สิบบาทนะอ่านี่ข้าวสวยครับข้าวสวยอ่ะยกให้คุณแป้งก่อนปึ๊บเลย รอผัดฉ่าครับ มาแล้วครับเมนูเด็ดของเราในวันนี้ครับผัดฉ่าปลาคังน่ากินไหมตอนนี้หิวมากๆแล้วขอกินก่อนนะครับเจ้า ตอนนี้แล้วก็ทานอาหารเสร็จแล้วนะครับอยากมาสรุปสั้นๆให้ฟังก่อนเดินทางไปคาเฟ่ต่อนะครับอาหารที่เราชอบที่สุดสองคนเห็นตรงกันเลยก็คือ ผัดชาปลาคังนะครับ อร่อยเป็น number one เลย อันดับ สอง คือปลาเนื้ออ่อนทอดกระเทียมเอออันนี้อร่อยมากนะครับ
ปลาเนื้ออ่อนทอดกระเทียม
แล้วก็ให้เยอะมากจานละ สองร้อย เองนะ แต่ให้เกือบ ยี่สิบ ตัว แล้วก็อันดับ สาม ให้เป็นต้มยำทะเลน้ำข้นนะครับ ตัวต้มยำเนี่ยรสชาติแบบมาตรฐานเนาะแบบอร่อยแบบร้านที่ควรจะอร่อยทั่วๆไปเนาะไม่ได้มีอะไรแบบพิเศษ แต่ว่าตัวปลาคังผัดฉาเนี่ยหากินยากนะครับ ร้านนี้เป็นร้านที่ดังเรื่องปลาคังถ้ามาต้องมากินปลาคังนะครับ ขอสรุปสั้นๆไว้เท่านี้ครับ ต่อไปเราจะไปถ่ายรูปกับไปนั่งเล่นที่คาเฟ่กัน จะเป็นคาเฟ่อะไร รอติดตามกันเลย ตอนนี้นะครับเรามาถึงคาเฟ่ที่ผมจะมาเซอร์ไพรส์คุณแป้งชื่อว่า Jasmine Cafe นะครับ อยู่ในถนนส่วนบุคคลหรูมากหรูอลังการมาก เดี๋ยวจะถ่ายวิวให้ดูนะฮะ ตอนนี้ก็สั่งกาแฟสั่งเครื่องดื่มไปแล้วรอก่อนนะครับ และเมื่อไหร่เราพักหายเหนื่อย เราจะไปถ่ายรูปกัน และรอชมรูปเซตที่ สอง ของวันนี้กันนะครับ น้ำมะพร้าวมาถึงแล้วครับดูครับโคตรหรูปั๊มตา Royal Hill ด้วยเป็นไงอร่อยไหม
เย็น
ขอบคุณครับ เย็นขอบคุณมากครับนี่ฮะ กาแฟครับ มีหมี่ด้วยคาปูชิโน่เย็นไม่หวานเลย น่ารักมาก enjoy enjoy the drink อันนี้ก็น้ำมะพร้าวที่นี่แม่งหรูเกินว่ะเรามาผิดที่เปล่าวะ ตอนนี้เราก็เสร็จภารกิจการถ่ายรูปที่คาเฟ่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เริ่มหิวแล้ว เดี๋ยวเราจะไปตามรอยคุณมาวินฟินเฟอร์กินก๋วยเตี๋ยวสองเจ้กันครับ เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อหมกสองเจ้แล้วจะมารีวิวให้ฟังว่าอร่อยหรือเปล่านะครับ ผมขอเวลาขับรถไปที่ร้านก่อนแล้วไปเจอกันที่ร้านเลยครับ ถึงแล้วครับร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่คุณมาวินเขาแนะนำให้มานะครับ ที่มีเนื้อหมกนะครับ ผมอยากจะบอกว่าคิวยาวสุดๆดูฮะ ดูคิวฮะ ร้านเปิดห้าโมงเย็นปิดทุ่มครึ่งขายสองชั่วโมงครึ่งหมดนะครับ ดูคนฮะ ดูซิว่าเราจะได้กินกี่โมงครับ ข้างๆมีขายบัวลอยไข่หวานด้วยนะ แต่แป้ว่าไงครับ
<laughs> เราจะได้นั่งกินไหม
ก็ลองดูไงก็รอคิวก็ลองดู ยืนรอนี่แหละ กินกี่โมงก็ค่อยว่ากันครับ ว้าว น่ากลัวมากเลย เนื้อหมกแดงแป๊ดแดงแป๊ดดูดูสีดูสีตรงนู้นนะโอ้โหซูมเข้าไป ดูแดงแป๊ดแดงแป๊ดเนื้อหมกของจริงครับของจริง ขอบคุณมากครับ ได้มาแล้วครับไหนคุณแป้งได้กินแล้วครับเป็นไงดีใจไหมฮะของผมดูเนื้อหมกโคตรแดงเลยน่ากลัวมากบะหมี่เดี๋ยวต้องขอน้ำซุปเพิ่มนะครับเดี๋ยวชิมแล้วจะมารีวิวให้ฟังครับผมพอกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อเสร็จก็มาต่อน้ำเต้าหู้ที่ร้านโรงเต้าหู้ครับโอ้โหอยู่ใกล้กันนิดเดียวแต่ว่าคนเยอะมากเดี๋ยวเราจะซื้อแบบเป็นน้ำเต้าหู้กลับบ้านนะครับใส่แก้วแล้วก็ขับรถกลับกรุงเทพกันแล้วครับนี่ก็เป็นที่สุดท้ายที่เราจะแวะที่นครนายกนะครับผมแล้วเราไปสรุปเรื่องร้านก๋วยเตี๋ยวกันครับได้น้ำเต้าหู้มาแล้วครับไม่มีโลโก้แต่ว่าเป็นน้ำเต้าหู้หวานน้อยแบบ brown sugar อร่อยมากครับแล้วครับผมตอนนี้เราก็วาร์ปนะครับเดินทางกลับมาถึงคอนโดเรียบร้อยแล้วนะครับผมมาสรุปเรื่องของก๋วยเตี๋ยวเนื้อสองเจ้นะครับหรือสองเจ๊นะครับก็คือว่าก๋วยเตี๋ยวน้ำเนี่ยก็รสชาติแบบเชงเชงเนาะแบบใสๆนะครับหอมกลิ่นเนื้ออะไรเงี้ยลูกชิ้นอร่อยนะครับเนื้อน่องลายใช้ได้แต่ว่าส่วนเนื้อสดเนี่ยมีความเหนียวนิดหน่อยเนาะแล้วก็บะหมี่ก็ปกติทั่วไปนะครับส่วนแห้งนะครับแห้งที่ผมสั่งเนี่ยใส่เนื้อหมกด้วยแต่ว่าถ้าใครไม่ทานหวานนะแล้วสั่งแห้งเนี่ยให้บอกเขาด้วยนะว่าไม่ใส่น้ำตาลนะครับเพราะว่าแห้งเนี่ยเขาจะใส่น้ำตาลหนึ่งช้อนเลยนะคือค่อนข้างหวานนะครับของผมเนี่ยจะแตกต่างจากของคุณแป้งก็คือว่ามีเนื้อหมกเพิ่มมาเนื้อหมกอร่อยครับถ้าใครกินเนื้อดิบได้ผมแนะนำให้สั่งนะครับผมแนะนำก็คือลูกชิ้นกับเนื้อหมกอร่อยกับน้ำซุปโอเคเลยนอกนั้นผมว่าก็กลางๆนะครับส่วนน้ำเต้าหู้นะครับก็รสชาติถือว่าดีเลยนะครับตามราคาเนาะราคาค่อนข้างสูงแก้วละสี่สิบเก้าบาทแต่ก็ให้เครื่องเยอะนะมีแปะก๊วยมีลูกเดือยมีสาคูมีถั่วแดงคือเป็นแบบน้ำเต้าหู้ทรงเครื่องนะครับอร่อยใช้ได้เลยก็ถือว่าค่อนข้างดีครับทริปนี้ก็จบลงอย่างสมบูรณ์นะครับผมก็เดินทางอย่างปลอดภัยกลับมาถึงบ้านโดยสวัสดิภาพก็จะจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับแต่ในท้ายคลิปครับผมจะทำการสรุปค่าใช้จ่ายทั้งหมดของคลิปนี้ไปด้วยถ้าใครอยากฟังก็ติดตามกันต่อนะครับสำหรับวันนี้ผมกับแป้ง Riz Pankk The Journey ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย